สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เป็นสิทธิของคนไทยกันค่ะ โดยสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สิทธิบัตรทอง หรือสิทธิ สามสิบ บาท ก็เป็นสิทธิตามกฎหมายของคนไทยทุกคนตั้งแต่แรกเกิดตลอดช่วงชีวิต โดยรัฐบาลจะจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลให้คนไทย ได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ ว่าแต่แล้วใครบ้างล่ะที่จะได้รับสิทธิดังกล่าว งั้นเราไปดูกันเลย ผู้ที่มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่คุ้นเคยกันในชื่อสิทธิบัตรทอง หรือสิทธิ สามสิบ บาท คือ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย สอง มีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ที่กำหนดโดยกรมการปกครอง และ สาม ไม่มีสิทธิบริการสุขภาพอื่น ๆ ที่ใช้จ่ายจากเงินงบประมาณของรัฐ เช่น สิทธิตามกฎหมายประกันสังคม สิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ และอื่น ๆ และเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าช่องทางการตรวจสอบและลงทะเบียนใช้สิทธิ์มีอะไรบ้าง โดยทุกคนสามารถตรวจสอบสิทธิ์และรู้หน่วยบริการประจำของตนเองได้ สอง วิธี หนึ่ง ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แอป สปสช หรือ ไลน์ สปสช และ สอง ติดต่อด้วยตนเองในวันเวลาราชการ ทั้งต่างจังหวัดและในกรุงเทพมหานคร โดยบุคคลที่ยื่นคำขอลงทะเบียนเลือกหน่วยบริการประจำที่มีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์ จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองก่อนนะคะ ในส่วนของเอกสารและสถานที่ลงทะเบียน เอกสารสำหรับแสดงการลงทะเบียนนั้น เพียงแค่เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง หรือสูติบัตรใบเกิดในกรณีที่เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะ หรือในกรณีที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน ให้ใช้ใบคัดสำเนาทะเบียนบ้านได้ และหนังสือรับรองการพักอาศัย และที่สำคัญต้องมีแบบคำร้องขอลงทะเบียนด้วยนะ และสามารถขอได้ณจุดรับลงทะเบียนค่ะ ทั้งนี้หากต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ให้เข้าไปที่ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ค่ะ ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ